สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้กลับมาพ้อกับยายเอ๋อยู่อันร้อยเอ็ดจ้ะอยู่เมืองไทยเหรอจ้ะพี่น้องยายเอ๋มาถึงมื้อเช้านี้ยายเอ๋นั่งรถทัวร์มาจากอันกรุงเทพจ้ะมาถึงร้อยเอ็ดกะตีสี่จ้ะพี่น้อง มาฮอดก็บ่ได้นอนจ้ะพากันนอนคุยกันกับลูกสาวหล่าจนว่าฮอดแจ้งพี่น้องจนว่าฮอดหกโมงบ่ได้นอนเลย แต่ว่ากะได้นอนมานำรถอยู่จ้ะเดินทางเมื่อวานนี่เบิดมื้อพี่น้องตั้งแต่สิบโมงยายเอ๋ขึ้นเครื่องอยู่อันแอดิเลด อยู่อันออสเตรเลียจ้ะกลับมาถึงดอนเมืองกะ อันห้าโมงครึ่งจ้ะพี่น้องสิบเจ็ดนาฬิกาครึ่งจ้ะ หันละยายเอ๋กะ แลน <laughs> แลนเอาซะวันต่อพี่น้องลงเครื่องจากดอนเมืองแล้วแลนเอา <laughs> ยังว่าโอ้ยลากกระเป๋าเมื่อยแอแลพี่น้อง มาขึ้นรถอยู่อัน รังสิตจ้ะเพราะว่ายายเอ๋อันลงเครื่องจากดอนเมืองแล้วยายเอ๋กะอัน มาอัน มาเฮ็ดธุระอยู่อันฟิวเจอร์พาร์คจ้ะ ยายเอ๋มาเฮ็ดธุระอยู่ฟิวเจอร์พาร์คอันบัดนี้ยายเอ๋ก็เลยนั่งอันนั่งอันวินมอไซค์มาขึ้นมารอขึ้นรถอยู่อันรังสิตจ้ะอยู่คิวอยู่อันคิวรถอยู่รังสิตยายเอ๋กะขึ้นรถประมาณจักสองทุ่มกว่าๆนี่ล่ะพี่น้องแล้วยายเอ๋ก็มาฮอดประมาณตีสี่จ้ะ ได้นอนมานำรถนั่นล่ะพี่น้องแต่ว่ามาฮอดเฮียนตีสี่แล้วบ่ได้นอนเลยจ้ะพากันนอนคุยกันกับลูก มื้อนี้ยายเอ๋สิมาเลือกเลือกข้าวสารนี่ อันนี้เป็นอันข้าวสารเจ้าจ้ะพี่น้อง อันพอยายเอ๋เราเอามาฝากเราเอามาฝากอันลูกยายเอ๋ตาหลายมื้อแล้วล่ะบัดนี้อัน มันมีในหมากเขาหมากอันหยังก็เขาเอิ้นในในหมากหญ้าเออพี่น้องเขาเอิ้นในหมากหญ้า เนี่ยเวลาเฮาเกี่ยว เอารถเกี่ยวไหมพี่น้อง บัดนี้รถเกี่ยว เวลาเฮาเอาไปตาก มันก็ติดมานำเขาจังซี่นะพี่น้องเวลาเฮาไปสีอยู่โรงสีจังซี่นะจ๊ะมันก็มีอันในในหญ้าติดมานำ อันถ้าแม่นลูกยายเอ๋อยู่ผู้เดียวเนี่ยเวลาแกจะหุงแกก็จังค่อยเอาอันมาเลือกนะพี่น้องแกก็สิตัก ตักออกมาแต่พ่อหุงแล้วแกก็มาเลือก แต่ว่าอันบัดนี้ยายเอ๋บ่มีแนวเฮ็ด ยายเอ๋เห็นมันพ่อใหญ่อันพอยายเอ๋เราเอามาฝากบักหลายเนาะจ้ะ เอามาฝากกระสอบเครื่องกระสอบถุงปุ๋ยพุ่นล่ะ ยายเอ๋ก็เลยอันบ่มีแนวเฮ็ดอย่าบ่มีเวียก ยายเอ๋ก็เลยอันเอามาเลือกจ้ะนี่เอามาเลือก เอามาเลือกไว้แบบว่าเฮาเลือกไว้เฮาก็เอาใส่ถุงแยกไว้นะพี่น้องยามเฮาสิหุงสิหยังเฮาก็สิได้ อันบ่ยากจังซี่นะจ้ะ สามีเวลาจ้ะพี่น้องเฮ็ดไว้ ได้มื้อละนิดละหน่อยไปสะสมไปจ้ะ ยามเฮาสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮาจังสำบายนะพี่น้องเฮาบ่ต้องมาคาเลือกอยู่นี่ก็เลย มาพาพี่น้อง เฮ็ดเวียก หาอันในหมากหญ้าออกจากเขาก่อนเตรียมไว้ถ้าเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน แต่ว่ามื้อนี้ยายเอ๋สิกินข้าวเหนียวดอกจ้ะยายเอ๋มาเขาไว้แล้ว มื้อเช้าอันพากันไปตลาดกับลูกสาว ได้อันแกงไก่มาแต่อันตลาดพี่น้องแกงไก่เจ้านี่แซ่บแซ่บจ้ะยายเอ๋เลยซื้อมาไว้ถุงหนึ่งว่าสิอันมาอุ่นกินมื้อแลง ก็เลยสิอันกินกับข้าวเหนียวจ้ะข้าวเจ้านี่ก็สิเลือกไว้ซื่อๆ ถ้าเฮาสิบ่เอาออกก็ได้อยู่พี่น้องในหมากหญ้านะจ้ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มีเวลาเพิ่นก็บ่เอาออกดอกพี่น้องแต่ว่ายายเอ๋ก็ว่าคันเอาออกมันก็ เวลาเฮาหุงเฮาหยังมันก็น่ากินกว่ากันเนาะจ้ะ ถ้าเฮาบ่เลือกออกเวลาเฮาไปเฮ็ดไปหุงไปนึ่งจั่งซี้ มันก็สิเป็นเม็ดในหญ้าอยู่เนาะจ้ะเนาะดำๆจั่งซี้นะมันก็บ่เป็นตากินจั่งซี้แหม ยายเอ๋ก็เลยเอามาเฮ็ด หลาย บางปีหลายกว่านี้พี่น้องปีนี้ยังถือว่าบ่หลายจ้ะนี่ ถือว่าบ่หลายนี่ ซุปีนี่ข้าวเหนียวนี่หั้งหลายคักเฮ้ย อั่น ถ้าสิบ่ถ้าสิจ้างคนเกี่ยวหั้ง มันก็ได้กินข้าวแบบกินดีๆอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าคนเกี่ยวซุมื้อนี้ก็หายากจ้ะผู้ใดเพิ่นก็เอาแต่รถเกี่ยวเบิดอืม ก็เลยได้เอารถเกี่ยวคือเพิ่นแรงงานมันก็หายากแล้วมันก็แพงพร้อมพี่น้อง เกี่ยวข้าวแบบจ้างคนเกี่ยวนี่ไสเฮาสิมาเสียค่าอั่นอยู่ค่ากินอีกเด้พี่น้อง เสียค่าอยู่ค่ากินให้เพิ่นอีก เฮาต้องมาหาแนวอยู่แนวอยากหาเครื่องดื่มให้เขาเจ้าอีกเกี่ยวแล้วแล้วก็ขอขวดน้อยขวดใหญ่อีกพี่น้อง อันเฮาอันจ้างรถเกี่ยวเฮาก็เกี่ยวขาดตัวไปเลยจ้ะ แต่ว่ามันหั้งสินี่ล่ะลำบากยามกินแหน่จักหน่อย ก็ก็บ่ถึงกับลำบากดอกเฮาก็เลือกเอาจ้ะมีเวลาเฮาก็เฮ็ดไป บ้านหมู่พี่น้องได้อันมีในหมากหญ้าคือกันกับบ้านยายเอ๋บ่เอารถเกี่ยวเกี่ยวข้าว มื้อเช้ามาฮอด อันยายเอ๋ก็เอารถอันเช็คอันแบตเตอรี่รถจ้ะพี่น้องรถยนต์แหม เพราะว่าเวลายายเอ๋บ่อยู่ยายเอ๋ก็สิจอดรถถิ่มไว้เนาะพี่น้องยายเอ๋บ่อยู่เทื่อละสามเดือนยายเอ๋ก็จอดถิ่มไว้จ้ะเทื่อละสามเดือนนั่นล่ะพี่น้องยายเอ๋ก็จอดไว้ยายเอ๋ก็อัน ไขอันไขอันแบตเตอรี่มันนะจ๊ะไขอันตัวแบตมันออกคายแบตมันออก จ้ะ บ่ให้มันอันบ่ให้มันทำงานน่ะนะ บัดนี้อัน พอยายเอ๋กลับมายายเอ๋ก็มา ขันอันตัวแบตเตอรี่มันใส่กันนะพี่น้อง แล้วก็ลองสตาร์ทเบิ่งจ้ะ ก็สตาร์ทติดพี่น้องเพราะว่ายายเอ๋เพิ่งเปลี่ยนแบตใหม่ไปวางประมาณ หกเจ็ด เดือนที่แล้ว จ้ะมันก็เลยติดง่ายอยู่ พอแต่อันยายเอ๋เช็คแล้วเออ อันแบตมันมียายเอ๋สตาร์ทเสร็จแล้วยายเอ๋ก็เลยถอยยายเอ๋ก็เลยอันเอาไปจอดไว้ข้างหน้าบ้านแล้วก็ล้างล้างเรียบร้อยเบิดเลยพี่น้องเอาคิดเบิ่งว่ารถจอดไว้สามเดือน รถจอดไว้สามเดือนพี่น้องเทิงฝุ่นโอ้ยเทิงฝุ่นเทิงขี้นกพิราบ ลูกสาวยายเอ๋ก็ล้างไว้ให้อยู่ แต่ว่าเขาก็เอาน้ำผิวๆไปซื่อๆจ้ะ ขี้ฝุ่นนั่นล่ะพี่น้องหลายคักดำปื้อปื้ออยู่หาสหาสีเก่าก็บ่พ้อ บัดนี้ยายเอ๋ก็จัดการล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว จ้ะ มื้อนี้ตื่นเช้ามาก็นี่ล่ะได้เวียก ทำความสะอาดบ้าน แล้วก็ล้างรถจ้ะพี่น้องล้างรถ เคลียร์รถเจ้าของ เพื่อเวลาเราได้ไปหันมานี่เวลายายเอ๋มาไทยจั่งซี้ยายเอ๋ก็พอได้ขี่พาลูกไปหันไปนี่ไปหาเฮ็ดธุระหม้องหันหม้องนี้นะจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเวียกยายเอ๋ก็ได้กลับมาก็ บ่ได้พักผ่อนดอกจ้าว่าสินอนก็นอนบ่หลับพี่น้องว่าสินอนเล่นว่าสินอนพักผ่อนก็นอนบ่หลับดอกคิดหาแนวเฮ็ดคือเก่า <laughs> ก็เลยเอ้า เห็นข้าวสารอยู่ซั่นเด้ ก็เลยว่าเออมันมีในหมากยายายเอ๋ก็เลยหาแนวเฮ็ดจ้ะพี่น้องจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกจ้ายายเอ๋พาพี่น้องมาหาเรื่องในหมากหญ้าออกจากเขาซื่อๆแล้วก็เว้าเรื่องว่ายายเอ๋เดินทางเมื่อวานนี่จ้า จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้าที่พากันรับฟังคลิปของยายเอ๋จนจบเนาะจ้าเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า